ยวได้ครับเนี่ย นี่คือบนพญานาค บนพระธาตุดอยวาว ตึกสูงๆ ครับผม เนี่ย วันนี้มีงานกฐิน
หนึ่ง สอง สาม
งานกฐินครับ ช่างพร อยู่บนสูงที่สุดของดอยวาวครับเนี่ย บรรยากาศ ถ้ำผาจมนะ พาเด็กๆ มาเที่ยว พาเด็กๆ มาเที่ยวครับ มาเที่ยวกันได้ครับ วันนี้วันกฐินปีวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 อันนี้สกายวอล์ก หวยก็ออก 68 สองตัว 68 นี่ อันนี้ก็วิวท่าขี้เหล็กครับ รัฐฉาน แม่น้ำสายก็ขุ่นมัวตลอดครับ เพราะว่าเขาทำเหมืองอยู่ข้างบน
หนึ่ง สอง สาม โอเค อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวขอ
ถ่ายรูปเจอคุณเองนี่
ฮะ
ถ่ายรูปเจอคุณเองนี่
บอ ขอใส่แจ็ค
อ๋อ นึกว่าของคุณเองถ่ายรูปด้วยนะ
เดินมา ขึ้นมาเที่ยวได้ครับ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จ 100% ครับ แต่ว่าขึ้นมาได้ นี่ก็มีพระธาตุดอยวาว วันนี้มีงานกฐิน พาเด็กๆ มาเที่ยวก็เชิญได้ครับ มาแอ่วก็แอ่วได้ครับ อันนี้วัดดอยวาวแม่สาย พัฒนาไปไกลอะ นี่ครับ สาวๆ จะมาฟ้อนตอนรับกฐิน ปี 2568 วัดพระธาตุดอยวาว
พ่อมันสวนแล้วมันกับตี หนูอยู่ฝั่งนู้นพ่อหนูใครล่ำใคร นี่ก็ต้องอยู่นี่อ่ะ
โอ้ สวยงามมาก ยังไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ ถ้ำเศรษฐีทันใจสมปรารถนา ครับ พบกันคลิปหน้าครับผม เด็กๆ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย โอเค ครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ